ฮัลโหล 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 ไฮไฮทุกคน
ให้เข้าพี่โดมอ่ะพี่โดม แล้วมันจะมีพวกเว็บ
ขณะนี้นะคะ เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ เป็น
โอ้
ถือกูจะเข้าสมน นะคะ ทุกคนนะคะ จะกำลังมาลุ้นผลแอดนะคะ จากโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์กันนะคะ กำลังลุ้นผลแอดกัน ดูเดี๋ยวจะส่งให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เออ กูไลฟ์เลย นะคะ ใครอยากจะรู้ผลนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่า มีเพื่อนมารอฟังผลแอดเยอะมากๆเลยค่ะ ขณะนี้นะคะ
มีคนบอกว่ามติดแล้วอันดับหนึ่งแล้ว
ขณะนี้ทุกท่านกำลังได้ยินเพลงนะคะ
เฮ้ยมันประกาศแล้วปะ อีดอก
เราจะมาลุ้นแอดกันนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันชาว อาร์ ทียู
วันนี้ก็หวังว่าพวกเรา
ค่ะ
คงจะไปสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศนี้
อีกหนึ่งเว็บนะคะ
ให้ได้ แล้วก็
ยูนิแกงที่เขาบอกว่าอันนี้แล้วเขายังไม่แน่ใจว่าอันไหนเนาะ
คง
กูบอกให้เข้าพี่โดมไอ้สัส
เหมือนหลวงพ่อใหญ่มานะ เหมือนหลวงพ่อใหญ่มารู้ว่าพวกเราจะไปไหนกัน
และอีกหนึ่งบทเพลงค่ะ บทเพลง อะไรวะ จุฬาลงกรณ์นะคะ
สิบสอง
บทเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ เด็กม หก วินิตนะคะ วันนี้มารอดูกันหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และมีพี่ๆนะคะ จากธรรมศาสตร์นะคะ ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ อาร์ ที ยู ของเราม หก นะคะ ในการ จะเข้าแล้ว อีกไม่กี่อึดใจเดียวนะคะ ตอนนี้ห้าโมง สี่สิบแปด อีกไม่กี่นาทีก็จะทราบแล้วค่ะ
สิบสอง
อีกสิบสองนาทีเนาะ
เนี่ยอีเหี้ยติดอันดับหนึ่งจะร้องไห้อีเหี้ย
มันอันไหนอ่ะ พี่โดมเหรอ
ยูนิแกงก็ได้นี่เจอเลย ไม่หมายถึงว่าให้เข้าไปในให้เข้าไปในเพจพี่โดมมันจะแบบว่ามีลิงก์ให้ว่าใครบ้างที่ประกาศ
ยูนิแก๊งเนี่ย
เนี่ยกูจะคอติดแล้วไอ้เหี้ยอะไร โอ้ยขาเย็นมือเย็นแขนเย็น สุดท้ายเลย
ขณะนี้นะคะก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วนะคะ
เฮ้ยยูนิแกงยู
ของฝั่งจุฬา
วันนี้เรามารับฟังผลเข้าสู่
นิแกงขึ้นแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงเออ
มหาวิทยาลัยในลุงจาง
อยู่ในแก๊งอันไหนอะ
เนี่ยติดแล้วเห็นไหม
ก็ให้พวกเราประสบความสำเร็จทุกคนเอ้า
มึงเข้าอันรวมใหม่ดิ
วันเครียดกองสัน
ประกาศแล้ว
กองเพลง
ประกาศแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนแคปมาแล้ว
อยู่ในแก๊งอันไหนอะอยู่ในแก๊งอันไหน อย่าดูก่อนนะ
ของมอของมอสำชัญประกาศแล้ว
มออัสสัมชัญ มึงเข้าไวไฟมึงเข้าอันนั้นสิ
นี่ไงรีใหม่ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ไม่รู้ว่า
นี่นี่นี่อยู่ในแก๊งได้ไหมเดี๋ยวกูก๊อป
แต่นี้เฟซที่สหรัฐอะ
เออเฟซสาระกูไม่อยากออกของมัน
มีเฟซสหรัฐปะ
สอ
เนี่ยประกาศแล้ว
รู้แล้วแบบนึงกูรู้แล้วสอทปะ
น้อง
หนึ่ง
อ่าตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่
ออกจาก Wi-Fi ก่อน
กูส่งกูส่งลิงก์ให้เอาปะ
มีเฟซสหรัฐปะ
หลังจากจบเพลงนี้เราจะเข้าสู่การประกาศผลอย่างเป็น
ได้กูส่ง
อันไหนวะ
ทางการ
ให้ส่งได้ปะ
อีสัตว์
ส่งเลยส่งเลย
ขอ ยาดาหมายเลขหนึ่งเตรียมตัว
สาระเขียนไงวะ สาระเขียนไงวะ
หมอหมายเลขสองเทคโน
ของอะไรนะ
นี่ไงนี่ไงมายูนิแก๊งยูนิแก๊ง
หมายเลขสาม
สาระ
ไวนิวหมายเลขสี่
อยู่ในแกงกดไปแล้ว
ไม่ไม่เมื่อกี้มัน
มานหมายเลขห้าเบิร์กหมายเลข
ส่งนะส่งนะ
เออเออ
หก
อันนี้เหรอ
ว่าที่
มันขึ้นจริงๆนะมึง
นักศึกษามหาวิทยาลัย
ส่งนะ
ยูนิแก๊ง
อาสัม
ธรรมศาสตร์
อยู่ไหน
ชัญก็ได้ที่เพื่อนบอกอา
วันนี้เรา
กู
สัมชัญ
มี
ส่งนะ
นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาให้กำลังใจ
อ่านะส่งแล้ว
โอเคโอเค
หมาแคะอ่าหมอแคะมานี่
เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นแล้วอะ
แล้วก็ว่าที่
เนี่ยข้อความมาแล้ว
ผู้พิพากษาประเวศน้อยอ่า
กูส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วเหรอแป๊บนึง
เออ
เศรษฐศาสตร์ไปไหนวะ
รอกันนะคะทุกคนทุกคนต้องช่วยกัน
เห็นยัง
ส่งกำลังใจมาให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ
เห็นยัง
อาร์ ที ยู ที่กำลังมาไหนยังไม่เห็น
เห็นยังอีดอกกูส่งแล้วเมื่อกี้มันขึ้นแล้ว
ถ้าใครยังไม่ได้ทาน
ข้อความดีข้อ
ขนมข้างหน้ามาเอาคนละชิ้นนะ ชิ้นคนละชิ้นคุยน้อยกินหรือยัง ถ้าไม่กินไม่ติด
ไม่ขึ้นอ่ะ
เอาอีดอก
หลุดแอดหมดกินสองอันก็หลุดหลุดหลุดหมดเลย
มึงรีใหม่ดิกูส่งหมดแล้วนะ
เทพสตรีเลยสองอัน
เนี่ยส่งแล้ว มันไม่ขึ้นหรอ
เครียดว่ะ
ถ่ายมาทางนี้ถ่ายมาจากทางนี้
เย้เฮ้
พร้อมยังฝ่ายเทคโนเรา
ยังยังค่ะ
คือต่อไปแล้วเราจะทำเทคโนให้มาตรฐานพยายามอย่าเอาตุ๊ดมาทำเป็นเจ้าหน้าที่นะ
ค่ะอาจารย์ให้ใครทำก็
ไปลัดลม
ใครทำก็ไม่เท่าหนู
ไอ้ตุ๊ดเอ้ย
อะไรเข้านะยูนิแก๊งเหรอ
ยูนิแก๊ง
กูส่งลิงก์ไป
ไม่ขึ้นอ่ะ
พี่เบิ้มคอมมานโด
ใคร อย่าเพิ่งยังไม่นับยังไม่นับ ยังไม่นับอย่าเพิ่งดูใครดูขอให้แม่มันติดไกลๆ ในไปก็เรียนไม่จบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่นับเข้าสารระบบเอาเอา อย่างนั้นก็โดนไอ้ไอ้ไอ้ส่วนตัวเอาเชิญยาดาคนแรกอย่างเป็นทางการของเราเชิญยาดามา มาแล้ว
หนูหนู
ยาดามาเริ่มที่ไหว้หลวงพ่อใหญ่ขอพรแล้วก็มาประจำแท่น
อะไรคะพี่เบิ้ม แค่ภาพสด <laughs> ไหนโบอกมือหน่อยพี่เบิ้มโอ้
เอาเครื่องนั้นมาเนี่ยไอ้เครื่องนั้นอ่ะไอ้คนนั้นอ่ะไอ้ ไอ้ไอ้ลำปางเมื่อกี้เนี่ยเอาเครื่องอะไรดูเอามาเนี่ย
พี่
เอาเอาไปเปิดสิ
เอามาบังอย่างเงี้ยมานั่งอย่างเงี้ยอาจารย์ขอพรหลวงพ่อใหญ่
สไปได้ยัง
เฮ้ยข้อความที่นี่นี่ละข้อความใหม่อ่ะข้อความใหม่
ธรรมศาสตร์
นี่หรอ
ข้อความใหม่ อันนี้คือพระอาจารย์เรียงมาเลยอ่ะเก้าอันดับคือ
เราจะมาดูกันนะคะ
ไม่มี
อามาช่วยกัน
กูส่งไปแล้วมันขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้กูเห็นอยู่ว่ามันขึ้นอ่ะ
เอาเอาพี่พี่พีมาด้วยเอาพี่หมอไปไหนหมดเลยวะ
ของมึงอะเหรอ
ของไอ้สาระอะมันขึ้นว่ามี
ไม่มีเนี่ยมึงกูหาอยู่
อีไปอยู่ในแก๊งกูอะขึ้นแล้วแต่กูยังไม่ดูแค่นั้นเอง
เออใช่ยูนิแก๊งอะขึ้นแล้ว
จริงๆ
เสื้อเห็น
อ่ามา
มึงก็พิมพ์เลยเนี่ยเอา
อ่ายาดามาหลังพี่สไป บันทึกภาพอย่างเป็นทางการ
นะโซโซ
มีความบวม
คนแรก
มันได้ไหมเนี่ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยยาดาเป็นไงบ้าง
เต้เนยเต้เนย
ยาดาได้สลบไปแล้ว
โอ้ยคืออยากเห็นอันนี้ไง
อ่ายาดาบอกรหัส
นี่นะ
รหัส
ได้ไหม
กดกดหลายๆคนก็ได้บอกรหัสไปเลย อ่าพวกเราช่วยสวดให้ยาดาด้วย
โอ้ยจะให้เจ้าให้เจ้าตัวมาดูเอง กดเองไหม
มึงได้ยังเนี่ย
เอออีแต่มึงได้สักอัน
อันไหนอยู่นี่อะ
มากู
นี่แกงก็ได้
มึงเอาอยู่ในแกงเชื่อกู
เอาหนึ่งชุดได้แก้เครียดหน่อยดิ
เออ ไหนวะยูนิแกงอะไอ้เพิ่ม ยูนิแกงอันไหนวะ
อยู่ในแกงอันไหนวะ
เข้าในเว็บยูนิแกง
มิ้วมันอันไหนวะ
ไม่ต้องเล็กนะใช้เครื่องเล็กก็ได้
ออกเฟซมันได้ไหม
นี่ไงยูนิแกงปะ
เออใช่ใช่นั่นแหละมาแล้วนั่นน่ะใช่เลยนะน่ะ
กูเอาซุดมาทำกูปวด
เนี่ยเข้าแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
เอ้าทำไมเป็นอย่างงี้วะ
ก็เนี่ยของกูเข้าแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
ก็ไม่ใช่ก็เอาเครื่องเล็กที่มันได้อยู่ไง
เออ อันไหน
เครื่องเล็กอยู่ไหนเบลอ้าวบอกเอากดที่เบลนี่เอายาดาบอกเบล
เอาเครื่องบิวเนี่ยเครื่องบิว
ขณะนี้ทานไฟใหม่หรือทานไฟเก่าวะ
อ่ะเอาไปเลย
คนแรกค่ะของ อาร์ ที ยู เรา
ไทย
มึงถ่ายไกลไหม
ยาดาอันดับหนึ่ง
สังคมสงเคราะห์ธรรมศาสตร์
จริงไหม
อู
สังคม้สงเคราะห์ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์ไหน ธรรมศาสตร์ไหน ธรรมศาสตร์รังสิตหรือลำปาง
รังสิต
รังสิต
รังสิตหรือลำปาง
รหัสสิ พื้นฐานศิลปศาสตร์รุ่นที่หนึ่ง
อะไรแน่
มันมันไม่เขียนลำปางไหมก็ไม่ใช่พี่
อันดับหนึ่งเลย
ดังสิบ
รังสิตรังสิต
รังสิตอันดับสองใช่ไหมมีลำปางอยู่ไหมปะ
ดูที่อันดับอะไร
แล้วมันไม่บอกอันดับด้วยอ่ะ
โอ้ย
แล้วยื่น
มึงมาดูดิอีก่างมึงมาดูซิ
ศาสตร์อะไร ของรังสิต
อันไหนเนี่ย
ของทางลำปางด้วย
อีสัตว์อยู่ในแกงเนี่ยอี
รังสิตแหละ
รังสิตเพราะว่าลำปางมันเขียนอะไรพี่ ลำปางมันจะต้องเขียนลำปาง รังสิต ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ยังยังยังอย่าเพิ่งคนแรก
พระอาจารย์ โถย
อ่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เก้าคำ
ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คนที่สองคือ พี่โอ
ไม่จริงมันเข้าอีกโปรแกรมหนึ่งก็ได้นะเว้ย
คนที่สามเอโซเตรียมตัว
มันก็เข้า
มิวส่งมายัง
ส่งไปแล้วในสาร
ของพ่อก่อนขอพรของพ่อ
เจ๊เจ๊เจ๊ ถือให้หน่อย
ข้อความที่นี่
ถือรหัสมาให้หน่อย
อ่า
อีแกนี้วิ่งไปเอาวัดสตาร์พวกมาหน่อย
โอ้ยตื่นเต้น
ที่เดิม ไหนก็ได้ รหัสดิ
โยโย่
นี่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 
อ้าวคนที่สองคือ โอ้
มามามาอยู่นี่อยู่นี่
อีแกปล่อยเขาไปให้เขาไปอยู่
ใช้เครื่องไหนนะ
ได้แล้ว
เฮ้ยมีเครื่องนี้แล้ว
ขึ้นหรือยัง
บัญชี
อันดับที่
ยินดีต้อนรับสู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขนลุก
ลองสั่นอีดอกมาดิ ธรรมศาสตร์อีกหนึ่งคนนะคะ
อันดับที่อะไรอ๋อ
อ๋อบัญชีธรรมศาสตร์ค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ
ไอ้ถ้าใช้แผ่นแผ่นของศึกคืนนี้นะนะแห่งเพลงธรรมศาสตร์เนี่ย เพราะว่าเราจะต้องเปิดอีกประมาณห้าสิบครั้งแอสโซ
เว็บล่มเหรอ
เอสโซมา
ถ้ามึงไม่ติดมึงตาย
อีบอม
อ้าวก็มานี่เอ
มึงตอบอันนี้มึงตอบปั๊บฝั่งหนูให้หน่อย
อ
กินแล้ว
ฮะยังไม่ได้ ต้องดูพร้อมกันกูจะรู้กับมึง
นี่รวมรวมกองรวมกอง เอสโซเอสโซ
มึงเสียบอันนี้
อ่า
หาปลั๊กเสียบดิ
อย่าให้กูทำอะไรได้ไหม ไม่ไหวแล้ว
โอ้มันมีปัญหาที่เนี่ยคอนเนคเตอร์เนี่ย
เอาเลยให้กำลังใจหน่อยเร็ว
เอา นี่เลย เอสโต้ค่ะเอสโต้
เอสโซ เฮ้ยระบบล่มไปแล้ว โอ้
วิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์
เดี๋ยวกันขอเสียงปรบมือกับนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬา
ไอ้พัน ติด ติด จุฬา พระอาจารย์คิดผิดไปคิดว่ามันจะติดธรรมศาสตร์
อุ้ยน้ำตาไหล
อันดับอันดับที่สองอันดับสองอันดับสอง
จุฬาค่ะเอ็กเตอร์
คนที่แนไวเนล ส่งเข้าประกวด
ได้ไหมอันนี้รีดิ
เราเข้าไปแล้ว
รีรีใหม่เลย
ดีมันจะลง
ธรรมศาสตร์ล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ยยังไงก็ไม่ได้
คนต่อมาค่ะ
เฮ้ยดูแล้วเหรอ
ยัง เขาเจปะล่ะ
เฮ้ยประกาศแล้วเหรอ
ปะเจ ประกาศแล้ว
มากดมากดมากด
เจ๊กดเจ๊กด
เจอย่าพึ่งสติหลุด
ก็ก็แกจะพูดอ่ะ
ไว้เขา
ใช่ เลขใบสมัครคืออะไรหรอ
คนนี้ธรรมศาสตร์เท่านั้น เอา
เลขใบสมัครคืออะไรหรอ
ดู หนึ่งชุดดังๆอนันตา
อันนี้ปะ กองนี่มันได้ใจคน
เอา
มาแล้วค่ะ
มายังมายัง
มาไปเลยอะไร
เออ
กดกดกดเดี๋ยวประกาศให้กดสิ
ตาย
อะไรนะ ฮะ
อ่ะมานี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักศึกษาคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน
วารสารธรรมศาสตร์ค่ะวารสารธรรมศาสตร์
อันดับอะไรอันดับ
บอกมือบอกมือ มีเพื่อนมาเยอะมาก
อันดับหนึ่งใช่ไหม
มึงได้หรือยังเนี่ยอี
ไม่ได้
อีช้างฟาด
เยอรมัน อันดับหนึ่งธรรมศาสตร์อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนะคะ
อันดับหนึ่ง
ยินดีด้วยยินดีด้วย
อ้าวต่อไปคุณบาน มาขอพ่อหลวงพ่อ
อีก่างมึงมานี่
มามาไว้หลวงพ่อก่อน
คุณบานคุณบานคุณบาน
อีสแตมมี่ ต่อมาค่ะสแตมมี่เพื่อนดิฉัน
ต่อไปคุณบาน หนึ่งชุดและวรรณตา ตอนนี้เราเสียที่นั่งไปให้ ถือชมพูหนึ่งที่นั่ง
ถ่ายให้หน่อย
โอ้
กดเล่น
ตอนนี้คนที่คนที่ห้า
กดเล่นแล้วออกไปก่อนกดเล่นออกไปก่อน
อีก้าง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 
เราเสียที่นั่งไปให้จุฬาไปที่นั่งหนึ่ง
เลขสุดท้ายเลขอะไร
เลขสุดท้ายเลขรหัสเลขสุดท้าย
มึงไม่ครบเหรอ
ไปยัง มาแล้วมาแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นิสิตคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อันดับอะไร
สามสาม
อันดับสี่สังคมสงเคราะห์ธรรมศาสตร์ลำปาง
ก็จะเอาดำสับ
ให้เลือกอันดับสามไม่ใช่เลยธรรมศาสตร์อ่ะ อ้าวอันดับ
สามค่ะ
สามครับ
ต่อไปเบอร์
ปรบมือ
อันดับสามอันดับสี่ธรรมศาสตร์ลำปาง
อยู่ใกล้ๆ
โอเคมันโอเค
คณะดีคณะดี
เออโอเค มันปรังมันปรัง
เบอร์มาขอพรหลวงพ่อใหญ่
ตัวบวมมาก
รัฐศาสตร์มก
โอ้ยกูร้องไห้เลย
กูร้องไห้ตอนไอโซ่แล้วน่ะสัตว์
กูร้องไห้ตอนพี่เบฟพอเขาไอ้นี่มาหน้า
กูทำหน้าที่กว่า อีโปรดิวเตอร์นี่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมอีซังซาด
ขอไปขายนี่ไป
ชิบหายซื้อมาตั้งแพง มิวค่ะอีกหนึ่งคน
เอาไป
ไม่แอดค่ะหนูรับตรง
สุขปานเตรียมตัว
อีมิว
ขึ้นแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัย
เอาให้พี่เบิร์ดกล่าวต้อนรับหน่อยพี่เบิร์ดเอาเร็ว
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มกล่าวต้อนรับ
ที่ไหนอ่ะอีสัตว์ ธรรมศาสตร์ค่ะเพื่อนดิฉันอีกหนึ่งคนเกษตรอีกหนึ่งคนค่ะ
น้องจะเลือกคณะที่ถูกต้องค่ะ
อย่าได้ไปไล่ลิงกับพี่อ่าอยู่รังสิตหรือลำปาง
รังสิต
อ้าวพี่เนยไปไหนพี่เนย
โอ้กูกู กู
ต่อไปสุขปาน
ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว
ไม่ต้องร้องลูก ดีใจอ่ะ ปีนี้น้องคณะเยอะมาก
อ่าตั้งสติดียิง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไป
ดูอยู่เหรอ
เนี่ยตื่นเต้นค่ะ
ไอ้จุฬามือสั่นเลย
หนูหายเหนื่อยแล้วค่ะแต่หนูจะไม่เหนื่อยเลยคณะหนูเป็นคณะนี้เป็นคณะตลก
เพราะว่าจะอะไรเหนื่อยมากกว่านี้
สนุก
อ๋อ
เอา
เราทำเพื่อสังคม
มาแล้ว
คุย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ สู่นักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
ธรรมศาสตร์อีกแล้วค่ะ
ไม่ได้สังคมสงเคราะห์หลังติดสองคนติดเลยมาดูหน่อย
รับน้องรับน้อง
ดูแล้วเหรอ
อ่าต่อไปคุยน้อยคุยน้อย
อันนี้นะคะ เพื่อนกำลังคุยกับพ่อแม่อยู่นะคะ กำลังคุยพ่อแม่อยู่ว่าหนูติดธรรมศาสตร์แล้ว
คุยน้อยมาได้ก่อน เอา
เลขที่ไหนวะเออมาแล้ว อ่ะที่
ใจเย็นใจเย็นอ่าอะไรมาเจ็ดหลัก
ถูกต้อง ใจเย็นใจเย็น
เชื่อมได้อยู่
รหัสจะหลักรหัสใบสมัครอ่ะ
ได้อยู่ค่ะแต่มันไม่ค่อยแรงอ่ะ
อ่าไม่ใช่ของของสอทที่จ่ายเงินอ่ะ ใบจ่ายเงินอ่ะเจ็ดหลักอ่ะเลขที่ที่สมัครอ่ะ
ตอนนี้เราผ่านไปทั้งหมดเจ็ดคน
ไม่ลงอ่ะ
อ้าว
ได้ธรรมศาสตร์ห้าที่
อี
เข้า
นั่ง
เหี้ย
เว็บเข้าเว็บแล้วมันจะให้หมายเลขบัตรประชาชน
จุฬาหนึ่งที่นั่งแล้วก็ เกษตรหนึ่งที่นั่ง
แล้วมาส่งเมลมา เข้าเว็บเข้าเว็บตอนที่สมัคร
เจ๊
คนที่แปดคือคุยน้อยเอาคุยน้อยมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน ถ่ายแล้วสดถ่ายแล้วสด
อ่าถ่ายภาพสด
ทำอะไรเป็นไร
จำไม่ได้ครับ
จำรหัส
โอ้ยเราควายเข้ามาเรียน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 เหรอควาย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้น
ควาย อ่า
ที่ว่าเอารหัสประชาชน
รหัสเจ็ดหลัก
เข้าเว็บไหนอะพี่เนี่ย เออของถ้าเข้าได้มึงเอา
ไอ้
ตอนสมัครอ่ะตอน
รหัสมา
บาท
สมัครเข้าเว็บอะไรสอทใช่ป่ะเข้าเว็บสอท
พิมพีชสลิน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะโจ ไหน ดูหน้าหน่อยฮัลโหล
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
อะไรเหรอ
พิมพีชบอกสลินบอกว่าพิมพีช บอกว่าพี่จอยเป็นผี
เบ
ไอ้นี่มันคุยคนพูดคนเดียว
อุ้ย
อีกังอยู่ไหน
สอโทล่มแน่เลยว่ะ
สอทอเข้าไม่ได้อะตอน
มันล้ม ใบสมัครอยู่ไหมใบจ่ายเงินอยู่ไหน เออบ้านไกลปะ
โทรโทรหาโทรโทรมีใครอยู่บ้าน
มีใครอยู่บ้านมีใครอยู่บ้าน
หลังแอดหลังแอดมีตั้งห้าหมื่นนี่นะ
ต้องรอกลับบ้านเท่านั้นอะ
รอหลังแอดก็ได้
ไม่งั้นรอมาชั่วโมงนึง
อ้าวคุยน้อย
ให้สอทอ
เอาใบมรณบัตรก็ได้เอา
ตาม
ใบมรณบัตรของคุยน้อย
อีตาอีสัตว์
ระบบมันล่มด้วย
เพราะว่าเรา
คนอื่นดูได้ไหม
เข้าใจอารมณ์ไหมคือตอนเนี้ยไม่ได้แอดรับตรง
เอาต่อไป คุณไกรเล็บอ่า
ดิฉันรับตรงแต่ดิฉันแบบมือสั่นมากรับตรงค่ะ
ไกลเล็กไกลเล็ก
อ่ะคุยหน่อยคุยหน่อยคุยคุยแนะนำก่อนแนะนำก่อน
แนะนำซิสวัสดีก่อน
โอ้ยคุณเจ้ไม่อยากคุยเนาะ
แนะนำก่อนแนะนำน้องๆเออเขาเนี่ยเพื่อนอาร์
เนาะ
ที ยูทั้งหมดเลย
เพื่อนไหนโอ้น้องแซก
เนี่ยเห็นไหมทั้งหมดเลยนี่มาหมด
อืม ก็มาอยู่ด้วยกันเยอะๆลำปาง
เราจะให้คนแรกมา
สนุก
เป็นที่ที่สนุก
ขดขัดข้องตรง
จะลองจะร้องไห้
ตอนนี้คือมีย่า
ร้องไห้เพราะว่าไม่ได้แอร์เพราะรับตรงไงแต่ว่าคือแบบเป็นห่วงเพื่อนๆเป็นห่วงเพื่อนมากๆจริงๆ
ไก่เล็บ สายหนึ่ง
คนต่อมาค่ะ
คิวเลย
คนต่อมา
สายหนึ่ง เฮ้ย
คนต่อมา
ใครที่ยื่น Admission มายืนตรงนี้ไหนเอ่ย
บอกแม่คอมเปิดได้ยังไง
มา
ผมยังเจ็ดหลัก
รัฐศาสตร์เกษตรนะคะ รัฐศาสตร์เกษตรศาสตร์นะคะ
เฮ้ย
ดูด้วยนะคะ เพื่อนเป็นรัฐศาสตร์นะจ๊ะ
สายไหนเอาสายหนึ่งมาก่อน สายหนึ่งที่เหลือมานี่หมดเลย
อ่ะเจ็ดตัว
ครบยังพิมพ์ใหม่
มานายกมา
ห้าเก้าป่ะ
เออห้าเก้านำหน้า
โอเคค่ะ
ไก่เล็บอ้าวดูไก่เล็บผลมาแล้ว
สองหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่ง เอาถูกครับ
ถูกป่ะ
จำหนึ่งยังยังยัง
เดี๋ยวเจ็ดหลักวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่านได้เป็นแต่จุฬา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับมันไม่ถูกอ่ะ
อ่า
อ้าวมามาสมาร์ทเร็ว
กดไฟก่อนก็ได้มันก็มีชื่อพี่ มึงลองเช็คอีกรอบยัง
อย่างอย่างไม่เข้า
เดี๋ยวเรา
อีห่ามันออก
อีกไอเล็บ
สมาร์ทสิบเอ็ด
มึงต้องเช็คอีกรอบนะ
สิบสอง นายก
เกษตรนะมึง
อาต่อมาต่อมา
มึงคือได้เกษตร
หนูได้หนูได้รัฐศาสตร์เกษตรนะ
สมาร์ทมา อินเดียสิบสาม
เร็ว
อืม
ห้าเก้าป่ะที่
ห้า
สิบ
สมัครให้
เก้าศูนย์
สี่
ที่ที่มาสมัครในสทศป่ะ
สอง ไม่เอ้ยสอ
สอทอ
อินเดีย
ทอ
เออสทป่ะ
มาสิบสี่
เจ็ดหลักอ่ะ
โห
อ่า
จริง
ใครอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
สิบห้าโหปลอม
อ้าวใบสมัคร
เอาว่ายังไงไอเล็บ
อ๋อเจอละอันนี้ป่ะใช่
อ่ะ
แกสติแกยังไม่เต็มอีกเหรอ
มาพี่มาบอกไงพิมพ์ห้า
เก้าศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์แปดสี่
เก้าแปดสอง
เอาควาย
ต่อมาไกลลิฟค่ะ
เก้า
วิชากูรู้วะ
เก้า แปดสอง
เฮ้ยเหงื่อแตกแล้วควายเอา
อนัตตาสีจันนะ
ใช่
เอา
มาแล้วค่ะ ฟังผลค่ะ ฟังผล
คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสาขาคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์อีกหนึ่งคนนะคะ
เลข
ที่ได้ควายเข้าสู่มหาวิทยาลัยหนึ่งตัว
เก้าศูนย์
เพื่อนยังไม่เลิกร้องไห้อีก
เก้าห้า
แปดเก้า
แปดเก้า อุ้ย
มาสมัครอนุชา
ต่อไปขอเชิญคุณนิวมาไหว้ขอพรหลวงพ่อก่อนคุณนิว
คณิตศาสตร์ อะไรอาจารย์
อ้าวต่อไปประกาศคุณคุยน้อยมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือ
กับ
นักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์
เออไปอยู่ด้วยกันให้หมดนะแล้วก็ออกเที่ยวกันให้หมด
เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะพี่ตาพี่ตาเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
เอ้ยธรรมศาสตร์จะรอบจบไปอีกรอบนี้นะเว้ย อ่าต่อไปคุณเอว
คุณเนวมาคุณเนว พี่ดอก ว่ามา
ปีนี้จุฬาเขาอะไรนะจุฬาเพราะคุณไม่ได้มหาวิทยาลัยชั้นนำแล้ว
ยาวจัง
เก้าศูนย์แปดเก้าสองศูนย์หนึ่ง
ต่อมานิวนะคะ นิวค่ะ
จุฬาทำใจหน่อยจุฬา
ธรรมศาสตร์เยอะมากจุฬาหนึ่งคนค่ะ
อ้าวคุณนิวมาแล้ว
นิวค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อันนี้คุณแม่นะคะคุณแม่
โลกไม่เท่าไรหรอกแม่เนี่ยได้แม่เนี่ยน่ากลัว โลกไม่ค่อยเท่าไหร่ อ้าวต่อไปคุณสมาร์ทคุณสมาร์ทเชิญเข้าแท่น
กูเป็นคนไปรับมันไง
อ่าคุณสมาร์ท
อ๋อ โอ้
อะไรนะ
ก็มันหงายแล้วกูไปช้อนขึ้นมาตอน
อีห้าไม่ติด โอ้กูไม่ดูแล้ว
มันล่วงลงไป
สมาร์ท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 
ไม่เอา
อ้าว ต่อไปเป็นคุณสมาร์ท
มา เก้าศูนย์เก้า
ต่อมาแฟงค่ะ
เก้า เจ็ด
เอากองมา ต่อไปคุณนายกคุณอินเดียโขจริงโขปลอมต่อมาลำดับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
รหัสไหน
รังสิตครับรังสิตรังสิต
เออ
รับน้อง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 ก่อน
ต่อไปคุณนายกอ้าวมา เอ้ยระวังให้เพิ่มนะเอ้ย เอาให้
บอกแล้วทำได้
ให้พี่เนยกล่าวต้อนรับให้อย่าเพิ่งคุณสมาร์ทให้พี่เนยกล่าวต้อนรับน้องเก้าครับ
เจแฟงธรรมศาสตร์ไปแล้วค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ต้อนรับน้องหน่อยสังคมสงเคราะห์เยอะมาก
ก็ ยินดีต้อนรับนะคะน้องๆสังคมสงเคราะห์นะคะรหัสห้าเก้านะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ต่อไปคุณนายกมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ไปไกลหน่อยนะแต่ว่าก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดและสูงที่สุดมหาวิทยาลัยหนึ่ง
มอชอมาแล้วค่ะ
ไว้อยู่บนยอดเขาตีนเขา
อีนิดตีกองมึงอะ อี
เดี๋ยวไปรถไฟต่อไปคุณ
รอรับน้องรถไฟได้เลยค่ะ
อินโดนีเซียเชิญ
อีแซค อาร์ ที ยู สิบ อาร์ ที ยู เก้ามึงนะ
อินเดีย
มึงต้องพามารับน้องรถไฟกันเลยพี่เขาติดมอชอกันแล้ว
ชีวิตของคุณคือจุฬาและธรรมศาสตร์เท่านั้น ดูสิว่าคุณจะติดอะไร เอา อินเดีย
อินเดีย
อินเดียมานี่ก่อน
มาลูก
อินเดีย
เออเออมามา รหัสลูกมา ใจเย็นใจเย็น อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องใจเย็นตั้งสติ เก้าหนึ่งศูนย์
เอา
อะไรนะลูก สามสองเก้าแปด
เอา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีชีวะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เอา อันดับสาม
อ่าน้องๆคะตอนนี้ใครที่ไม่ชัวร์รหัสตัวเองเว็บสอทเช็คได้แล้วนะคะ เข้าไปเช็คได้